จะเป็นโค้ชทีม
ผมคัดค้านที่โอเจเชียนเป็นโค้ชทีมเรา
ทำไมล่ะ
เพราะผมเป็นพี่ชายแท้ๆของเขา
พี่ชายพี่ชาย
ต้องเก็บภาพแล้ว
พูดเลยลุกเลยนะเนี่ย
โอเจียเจี้ยนที่จริงเจียเชียนเคยแจ้งแล้วว่าคุณเป็นน้องชาย พวกเราได้ประชุมกันภายในคิดว่าไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเหรอครับ เขามีเรื่องที่ไม่ได้บอกพวกคุณหรือเปล่า
คุณหมายความว่ายังไง
เขาดูถูกแอปช่วยเหลือของเรามาตลอด บอกว่าแอปเราอยู่ในระดับเด็กมัธยม บอกว่ามันไม่มีค่าสักแดง
ก็มันเป็นความจริง
นั่นไง คุณได้ยินแล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม แอปคุณยังต้องปรับปรุงอีกจริงๆ เจียเชียนมองเห็นปัญหา ก็เลยวิจารณ์อย่างเป็นกลาง ตอนนี้เขาเป็นโค้ชให้คุณ มันไม่ดีตรงไหนกันล่ะ
ปัญหาคือเขาดูถูกผมน่ะสิเขาจะยอมช่วยผมได้ยังไง
ยังไม่ทันได้เป็นโค้ชเลยคุณก็บอกว่าเขากลั่นแกล้งคุณแบบนี้จะไม่แฟร์กับเขาไปหน่อยเหรอ ทุกท่าน เป้าหมายการแข่งขันครั้งนี้ของเราคือช่วยปูทางสตาร์ทอัพให้กับเยาวชน ทุกขั้นตอนจะยุติธรรมเป็นกลางและเปิดเผยได้ เนื่องจากโค้ชของเรามีหน้าที่ให้คำแนะนำเท่านั้น ไม่มีส่วนในการให้คะแนน กติกาและการแข่งขันก็ไม่มีกฎว่า โค้ชกับผู้สมัครพวกเขาจะเป็นญาติกันไม่ได้ ดังนั้นผลการจับสลากเมื่อกี้ยังคงมีผลอยู่
ฉันไปละ
回忆当天竟分秒差，如今想起只有感叹。从此风光侠义吗？刹那。